แล้วสะโพนฮอดแล้วพี่น้องไปกันเลยค่ะ
ไหวปะ
แม่น
เออ
โอ้
ว่าเอื้อย
อะไรเนี่ยเห็นยังกิน
จักประเทศไปตามประชามันน่ะแกงหน่อไม้มกหน่อหมอกมก
กินเป็ดตามอาหาร
มาดิมาดิ
สบายดีสบายดี
สบายดี
จ้าจ้า
ทุกคนคุณครู
กินเป็ดตามอาหารมัน มาหอดแต่เช้าๆก็ได้ข่อยนะ
ถ้าบ่เม็ก
มากับไผค่ะพ่อ
ใช่ไหม
มาจากคน
เอ๊ะ
มาสาม
สามคน
ในพี่น้องเพลงอ่ะ
รู้หรือเปล่า
อืม
คือแสดงให้เลย
เปิดเหรอ
เออเออสบายดีสบายดี
คุณพี่จะเปิดแล้วบอกกล้องนั่น สบายดีผู้ชูคน
สบายดีกล่องเลยนาตาลีมาหอดเลยเด้อวันนี้อยู่เพื่อนเลยนะ
จ้า อ่ะยืนยืนแน่ๆจะถ่ายรูปถ่ายรูปอ่า
อันแซดไปถามนะอยากเล่นเกมยังก่อ
เจ๊นะฮะ เฮ้ย
เก็บได้เงินอะไร
เจ๊
เกมเลยเงิน
มาดิเจ๊
ต้องไปถามไอ้แม็ก
เพราะ
แม่จัง
กินบ่มะขาม
กินกิน
เนี่ยเอามาเอามาให้ทาบอเมกมา
ไม่ใช่
พ่อก็ซื้อมาได้หา
ก่อน เพราะ
มาขอกระทือมาอยากกินมะขามหวานของเอนาตาลี
ยังมาพ่อ
ยังบ่สุก
บ่อยากกินเลย
คุณนายแม่ครัว
หื
ไม่ครัว
บ่
นายแม่ครัวนี่หนีป่านี่มาพี่
แม่ครัวดีป้าพ่อครัวแล้วพี่น้อง
มา
เห็นได้เสือแดงเห็นได้พ่อครัวนะเสือแดงนั่น
คิดว่าขาไก่สนอก
เป็นอืม
ขาไก่เลยสิขากิน
กันทุนวันนั่น
กินเจ้า
เป็ด
เป็ดกินบ่ได้เป็ด
ฮะ
เก็บแมว
แกงน้อย
เดี๋ยวตักเรียบร้อย
ได้
คุณแม่มายืมหมอน้ำแม่
โอ้แม่และ
มาแล้วจะไปทางใดมาเลย
มันบ่พอก็เอาเด้อที่เขาเฮือนแม่เด้อ
มาเลย โดยโดยแม่ขอบใจ
อืม
เอามากินโล
ขอบใจ เสียจ่อยเลยเนาะจะไปทางไหน
เดี๋ยวจอยไปไทยเลยบ่เห็นเลยหิวข้าวแฮงเดินมาเลยเฮ้ยมาแล้วกำลังไปเอาหยัง
ไปเอา
จัก
นี่ครับยายกินอะไรของของกิน
โมเมนต์ไปไป
ฮะ
หัวเขาเลย
ตักคือมาแต่ในเฮือนมาเอาบังฮุ่งไปเอาบังฮุ่ง
ไปเอามังหุงมาตำตรงเขาเอาไว้เขาเอาไว้
ว่าแม็กเพิ่นกินข้าวพี่น้องเพิ่นหิวข้าวแฮง
จืดตำ
กินผักกับกินก่อนลูกเอ้ย
กินก่อนแล้วกินก่อนเนี่ยกินแล้วกินน้ำลังอีก
ก่อนจะเดินต้มเค้ก
ซื้อมื้อหน้าจะซื้อมาให้
มือหน้าไปซื้อมาใหายใหม่เนาะ
เมื่อไหร่ซื้อมาให้
อ้าย
นี่เด้นี่นี่ขอบใจทั้งน้องสองคนเลยก็
เอออยู่ข้างพี่บ่
โลกคือชื่อประจาน
เลยอันนี้นะพิมพ์มันเก็บ
เออ
ดี
ไว้ดีๆ
จะเปิดปิดทางเลย มันกวบไว้
เพิ่นซื้อโทรศัพท์มาให้
มันเปิดที่ทางกันเลยว่ะ
ได้พอเฮง
ไปไป
อันนี้
เอาก็สิมาเฮ็ด
มากัดเด้อมากัดเด้อ
เพลงเฮ็ดหยังส่งให้น้ำกันนี่แหละนะ
กล้องมันเปิดเบิ้ง
เออเฮ็ด
กล้องกล้องมันคือเปิดเบิ่งเนาะว่ามันแจ้ง
อ่ะถ่ายคลิปเลย
ใจ
นี่เอ้ยมึงจะให้น้องกัน
จังใด
สากเต็มเลยแหละ
บายมา
ใจ
สาก
ฮะ
เข้าใจเข้าใจ
แบตเต็มแล้ว
เริ่มดนตรีใหม่นะ
อันนี้ก็คือแบต
แม่น
อย่าเข้ากันหน้ากล้องนะ
เอาสำนี้ก่อนเด้อ
คือคือ
อ่า
ถือไว้ก่อน
แบตสากแบตมัน
ถือไว้ก่อนไปเฮ็ดเวียกก่อน
เนาะ
อ่าๆเข้าใจหลายๆเข้าใจหลายๆ
สะพรมาแม็กซื้อโทรศัพท์มาผ่า
ใครซื้อมาให้เนี่ย
อาจารย์ชุบันเนาะพี่น้อง
ท่านจะเห็นซ้ำ
นี่
เออน้องสาวซื้อมาให้
โดย
โอ้ราคาสูงเติบแล้วเนาะ
อันนี้กา สะพอนกา
แม่น
เอามามอบให้ได้มอบให้อาจารย์สุปันเพิ่นเลยเนาะคลิปนี้กะสิพอนกะจบไว้ซำนี้
จบไวเลย
เอาแล้ว
ให้กระถ่ายกิน
โตมาอีอ้าง
หากระทายว่าใหม่
กำลังแต่งอยู่ครัวกินพี่น้องต้อนรับสาวพรหลายผู้หลายคน
แน่นอนมันใหม่ เอาไว้ เอาไว้มันใหม่แล้ว
เข้าไปเบิ่งข้างในเฮือนพี่น้อง มาแวะคือบ่ถ่ายคลิป
ยังยัง
<laughs> กันฮอดบ้านเนาะ ทำไงก่อน
ปลาเจ้าเอาข้าวเยอะ
มาส่องมาทางในก่อน อ้าบ่ได้บันทึกฮอดเกิบ
หอดเจ้าแห้งประจำมือแรงอายฝันเห็นหน้า
โอ้
ตกใจตื่นสะอื้นภาวะ อยากเห็นหน้าผู้มาเข้าฝัน ให้รออายก่อน งามงอนอย่าได้ แปร
มาใส่เอาบักข้อนะ
นี่อาจารย์ สบายดี
นี่
สบายดีสบายดี
คนเป็นห่วงว่าคอยาย
กำลังเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้อง
ทางนั้นกันสิปิ้งปลากินกับตำมะฮุงเผาเผาปลานิล
ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
ยั่วค่ะ
แต่ก็ให้อีกอ่ะมันมันมันกำคอเดี๋ยวเด้อ
นั่นนะยาย
เอาอะไร
เพิ่นเอามาฝากสะพรเอามาฝาก
โคงาม
บักข้อถ้ามันใหญ่ถ้ามันเพิ่นรดน้ำได้
ใหญ่ปานเบาแม็กกับปวด
เออคือแฟนทัวร์เรา จบ ขอบขอบใจ
ตักอันนั้นแม่ต้มไก่นะแม่
โอ้ยผัดกินมากว่ากับเมือง พักก่อน
ชุกแล้วบ่เบิ่ง อ้า
ที่มึงจะแม่น้ำสิบุกเลย นี่แหละปิ้งปลา
พูดก่อน โทรเด้อมาทางบ้านได้เจ้านะ
มันจะบรรณบ่
เออบ้านนาบ่อพี่น้อง
บ้านเดียวกัน
มาเดียวกับเบาเบาบัน
แม่
เออบ้านเดียว
บ่แม่นน้องอันนั้นแล้วนะบ่
น้องพะ
น้องไผ่แล้วนะ น้องเมีย
น้องเมีย
<laughs> ได้ยินแล้วว้าวอยู่นะ
เอออันนี้ว่าน้องเมีย
น้องไผ่
น้องเมียวะ นั่นเป็นพี่น้องกันกับเมียเรานี่ อะไรน้องเมียเรา พี่น้องกัน
น้องเมียเออน้องเมีย
บ่แม่นเสียงอันนี้บ่จักที่มาให้เขาจับไม้เลยปากเขาไปแต่ปาก แม่นเสียงผู้นี้บ่เจ้าของเพลงอยู่ คนละคนค่ะ
บ่แม่นบ่แม่นเมียเราบ่ห้องบ่
เมียเล่าห้องเพลง
เมียแล้วเราบอกว่าเมียข่อยเป็นนางห้องเราบอกข่อยแต่ก่อน
มาเราบอกความเมื่อนะว่าไม่เห็ดปากจริงจริงน้องเมียข่อยร้อง
คนละคนเราบ่ได้ร้อง
เราไปในห้องเราว่าว่าเมียเมียไอ้ายก็เป็นนางห้องเราบอกข่อยแต่ก่อน ว่ามานำวะ หูนั่นว่าแล้วเราถ่ายรูปให้เบิ่งคักแน่
เมีย
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องมื้อนี้ที่บ้านนาตาลีเซลสะทีมงานมาพบมาพ้อกันหลายผู้หลายคนพี่น้อง บางคนก็แต่งอยู่ครัวกิน มีตำบักหุ่งมีปิ้งปลา
พูดไปยังแห้งนะ เอากี่เท่าได้ใส่จ้ะ ที่ถูกหนามาเลย
ทางในเรือนเพิ่นสิอัดเพลงที่อัน อันน่ะเพลงเนาะพี่น้อง
มันแห้งบ่เผาโลดมันค่านั่นอยู่
ลงเพลง
ปลาเผาเป็นปลาปิ้ง ไปเมืองเลยปัจจุบันเรากิน
เพียงน้องสาวอดีตเบื้องหลัง
อะไรเจ้าของกล้องไปเนี่ย
น้องนี้ตัดใจลืมมัน
เอาคาม ฮะ
ถึงเฮา
ของข้ามันคือเปิดใช่นะ
ไป
บ่ได้
ของเยี่ยมคือเปิด
คู่กัน
เปิดให้มันแจ้งมาแล้ว
ในชาตินี้นั้นยังหักอายเหมือน
บ่เป็นหยังดอกว่าที่ก็ได้เพราะว่า มันซ่อมเสือมันบ่ได้อัดเอาลงได้ใช้ขากล้อง
เก่า
อยากน้องมาใส่อ่ะเขาฟังเขาก็เข้าใจแล้ว
เออของจารย์ชุบันค่ะกล้อง
อืม มันก็
พี่น้องบ่าวกอบทองนะเจอกันก่อนกล้องเจอกันค่ะ
แม่น
บ่าวกอบ
ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อหากดตั้งไม้ทางนี้ก็ได้
เจ้า เจ้าบ่เป็นหยังจ้า ดึงกันไปดึงกันมาพี่น้อง
ฝากเบากบท่องแน่
บ่าวกอบทองนะบ่าวคอหลอบ่าวหยังนั่นน่ะอันนั้นก็ถือกล้องหวนอยู่กันนะ
ดึงทางนี้ดึงทางนั้นดึงทางนั้นดึงทางนี้
เอาลงไปเอาพู
มีแต่ยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ยขอซับสนเลยนะ
มื้อนี้นั่นฝีมือแม่ค้าแม่บ่แม่นแม่
ซุปเปอร์บ่ <laughs> อ่ะซุปเปอร์พ่อครัวน่ะลืมชิมแล้วบ่ต้มเป็ดเฮาน่ะบ่หือ
แม่ครัว
ยากยากยากอยู่ด้วยยาก
สัม
คันครัวเป็ดก็มีแต่ลักหนีให้
สัมภาษณ์แน่
อย่ามาว่าเขาโลกคนค่ะ
บ่าวอันเตี้ยนี่เฮ็ดผู้เดียวโอ้ย
บาง
อย่า
ไผ
คนหลอ
ว่าซ่า
ต้มน้ำให้
อืม
ไผต้มน้ำ
นี่ก็คือ
พี่นาตาลีต้มน้ำ
คืออัน
อ่ะเว้าไป
คือหยังคือคือน้องเมีย
น้องเมีย
บ่เป็นปัญญาของบ่าวกอบทอง
อ๋อ
มีมานำกัน
ภรรยา
เพิ่นก็มีช่องได้พี่น้อง
เป็นเมียแล้ว
ติดตามเพิ่นให้เด้อ
อืม
ต้องเบากอบทอง
เป็นเมียเบากอบทองแม่นเมียลาว
เป็นเมีย แม่บัก
ต้องเบาอย่างนั้น
แม่บักหยัง
บอกคอหล่อ
แม่บักหยังก็
คอยว่าเอาคอหล่อนะมัน
แม่บักก๊อต
แม่บักก๊อต
จืดเลย
เอามาชิมดูต้มเป็ดนี่อันคอรอ
เบาคอหล่อนะจืดเลยจักบ่าวยังอันนี้นะ
คอรอมาชิมต้มเป็ดดู
บ่าวอำน้อยบ้านนา
บ่าวเตี้ย
บ่เสีย
อาหารเพิ่นเลี้ยงได้เพิ่นเจ้าภาพเพิ่นนี่นะพี่น้องสบายดี
ชิมดูต้มเป็ดนะ สวัสดีจ้า
เจนาตาลี
แม่โปใหญ่ค่ะทีมงานใหญ่
แม่ผู้ใหญ่
<laughs> ทีมงานใหญ่ใจใจดีจ้า
เอาเด้อถ้วยชามจองช่อง
แม่
อันนี้คุณแม่พี่น้อง
ชาม
แม่แม่
จัดให้
มื้อนี้เพิ่น
ทีมงานนำมาปลูกมาโพกับพี่น้องมื้อนี้ก็สุฤทธิ์สุเดชนะพี่น้องเนาะ
โทรศัพท์ใหม่ตกลงหม้อแกงขึ้นไปบาคอโหลเอ้ย
อาหารเพิ่นจัดต้มเป็ด
สุฤทธิ์สุเดชตอนนาตาลีก็ต้อนรับพี่น้อง
จะลืมเอาสอง บาคอหล่อนี่คือเบา
ทุกคู่สุคน
เอาบาคอโหลนะไอ้บัน
เปลี่ยนใหม่เนาะ
อาชิมดูแม่ต้มเป็ดนะแม่
บาคอโหลนะมันง่าย
เฮ้ย
เปลี่ยนใหม่เนาะ
มาชิมดู
อืม
เอ้าผมมีผู้ที่มาแถวนี้นะ
ชื่อว่าได้ได้ก่อนจะต้องเขา
ยังยัง
ซื้อเบาเตี้ย
ตั้งให้
ไม่เอา
เบาเขาหล่อนี่สิเปลี่ยนสิเปลี่ยนชื่อเด้อพี่น้องเด้อสิ
คอรอคอรอเอาคอรอเออ
บาคอโหลนะเป็นตะแพง
เปลี่ยน สิเปลี่ยนชื่อเบาเขาหล่อเด้อบัดนี้
อืม แม่นเขารอเพิ่น
เพราะว่า
บ่คอลอ
ชื่อใหม่เพิ่นได้ช่องใหม่พี่น้อง
แม่น
คอลอห้ำน้อยหรือห้ำใหญ่
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกัน
<laughs> อิ๊ว
แม่ว่าเบาเขาหล่อหำน้อยหำใหญ่หำใหญ่
ห้ำใหญ่บ่แน่ดีนะคอลอมันห้ำใหญ่
อืม
นั่นน่ะ
นั่นแหละเขามักจั่ง
ต้องให้มันมี
เจ้าหน่อย
ซั้นแหละ
ดีเด้
ต่อไปก็ให้ออกมาเบิกอีกแล้วมันอีหลีบ่เพราะว่า
ต้องให้มันมีดีนะวาย
เว้าม่วนพี่น้องเว้านัวหัวม่วนพี่น้องแซว
แม่น
อย่าท่ายายได้
กัน
มื้อนี้ตำบักหุ่งมะกอกเฮามีบ่
มีนี่มะกอก
ซีมแซ่บแล้วเมื่อกินเด้อปลาอันต้มนะแม่
นะคอยมาทำมะกอกมักเล่น
แล้วให้ลูกให้หลาน
อันนี้
มักนาวมีเบิด
กินเด้อ
นี่นี่พี่น้องอัน
แบ่ง
ก่อน
สะพอนเอามาผ่าเนี่ยมาข้อนี่
กัน
ของดี
หวานได้
อัน
ของดี
บ้านเพิ่นเนี่ยยังมีอยู่ได้นี่
ที่ให้เห็นนี่ก็ให้หมอเอาใส่จานให้พี่น้องเห็นนำแน่มาค้อนอันอันมาข้อสะพอนมาฝากนะ
เบิ่งเบิ่ง คอคอ
มาคอนครับว่า
<chuckles> ขออนุญาตเด้อ
จาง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 
บ่ดูหายังคือดูถั่วตัวนี้มันมันสิลด
จางว่าบ่ทันได้ปรุงนะแม่
เนาะปลูกเองต้องปลูกเองสิ
บ่ทันได้ปรุงนี่นี่นี่
ถิ่มบ่ลดผูกกาไปถิ่ม
เนี่ย
เฮายังยากเว้ย
เป็นของ
น้ำมาให้เต็มที่
ฮะ หามาข้อนี่
มาข้อสะพอนเอามาฝากให้เอฟ
โอ้ยังลกอยู่บ้านเจ้านั่น
ซี เบิ่ง
ยังหลาย
อยู่หน้าวะ
เขาอะ
อืมอยู่นะคอยรดน้ำไว้อย่าง
เขาว่าหวาน
อยู่ห้างบ่
ดีเลยนี่
แซ่บนะ
ยังอยู่บ่สิไปเอาสิไปกินนำอยู่ใด
หวาน
ยัง
ป้าเด้อ
ไปเอาเด้อเฮ้ยเด้อ
คอยรดน้ำไว้อย่าง
ไปอัน
สิขี่รถไถ
ดี
สงกรานต์นี่ยังบ่เคยไปสงกรานต์
ไป
เออพี่ขี่รถจักรนี่คือว่ารับไปขี่รถไถแล้วมันจังบ่รับมีสติตลอดเอาตึก
เว้ย ขี่รถไทยไว้เด้อ
แม่น
ประเทศนะอยู่บ้าน
เออขี่ไปโลด
ขี่รถไถ
ด้วย
บ่าวคอรอมาใหม่พี่น้อง
เฮ้ย
ฮะ
เอ้ยหากับยังตั้งโตบ่ได้ขี่รถไถไป
ขี่รถไถยืมแถวนี้แล้วรถนะว่า
เออ
ยืมผู้ได้รถอยู่แล้ว
วีกอกวีก้น
ผู้ใดมี
ขี่ไป
ก็ยังบ่มีน้ำเขา
มีมีรถจ้ะอืมยืม
มาข้อบ้านเรานี่เป็นตาค่ายยากในมันใหญ่
ยืมแล้วจะขี่รถไถไปตายดอก
นครในหน้า
นี่เนาะ
กับบอกกินเลยใน
คอยก็หน่อยไปได้แหละ มันหักห่วง
ยัน
มัน
บ่ล่ะ
บุกินมันแนวมันแน่กลืนทางในมันค่ายยากเลย
คืนในสิบ่เว้าคอลอ
เข้าไปทางในนะ
อืม
ไปเบิ่งเรียกเลยเพิ่น
อะซูซันเด้อจับกล้องนั้น <chuckles>
แกงไม่น่าแซ่บเนาะ
เห็นนั่นอันจานสุบันทางหลังนะคนก็คือเด็กน้อยแบบว่าเด็กน้อยสิใหญ่นี่บ่คอเราเป็นหั่นนะเด้เด็กน้อยสิอ้วนนะ
มันอยากมองเนาะดนตรี
สินอนบ่เอาหมอนมาให้
ชาตินะนะ
บ่กล้านอน
ชาตินะนะเอาปืนให้กว่า
นี่มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง
คือกันแหละยายมันในบรรยากาศกำลังได้มัน
ก็สิปูกินข้าวกินน้ำแถวนี้แหละ แม่น หลายผู้หลายคนที่มามาพบมาพ้อกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนค่ะ
ยังมีเราเฮ้ย
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงพี่น้องกำลังแต่งพาข้าวพาน้ำอยู่
มือมีงอดตอดดากเด้อ
กำลังปิ้งปลาอึกกระทึกอยู่พี่น้อง ต้มเป็ดก็สุกแล้วเรียบร้อย แม่ก็เป็นห่วงลูกอึกกระทึกอยู่
ก็เป็นห่วงนั่นแหละ อืม
เออ เดี๋ยวไปล้างก่อน
มันออก
เอาสะพร้อมจะคือบ่เห็น ซ้อมเพลงพี่น้อง
เจ้า
จะบอก
เออ
อะไรพี่น้องจะได้ก็ผาก
ลงมาเมืองปักเจนะข้าวต้มเธอ
จบคลิปแล้วคือ
เพียงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
แซ่บอะไรนะ
ฝากไว้สำนี้เนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ
อืม พบกันคลิปห้น้าจ้ะ
ย
หน้าต่อไปพบกันใหม่
บ่โดนบ่โดนอีกจักสามนาทีไปอีกคลิปหนึ่ง
จะนอนก็เอาอีกหวักหนึ่งอีก ผ้าเอาบ่
ฝากไลก์ฝากแชร์ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
กินน้ำกันนั่นแหละสองผ้าก็ได้
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ผ้าคนดังจาก
สบายดีผู้ซุคน
โต๊ะตัวนั้นก็
อันนี้รถ
เขาเอานี้ไม่ได้โต๊ะนะ
รถซุมบ่แม็กรถอาจารย์ต้นตาลพี่น้อง